เรามาช่วยเหลือนะผู้ที่เดือดร้อนค่ะจากการซื้อบ้านนะแล้วก็เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตด้วยนะคะบ้านหลังนี้นะราคาประมาณ 1,500,000 บาทนะคะเข้าไปอยู่แต่ปัญหาที่พบนะคะก็คือบ้านลั่นนะคะเจ้าของบ้านมาร่วมพูดคุยกับเราเลยค่ะก็คือน้องน้ำหวานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของบ้านลั่นนะคะทางรายการได้ประสานงานค่ะไปยังสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะมีในส่วนของคุณภัทรกร ทีปบุญยรัตน์นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์มาพูดคุยกันค่ะพร้อมด้วยนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของเราค่ะท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะสวัสดีทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะถามน้องน้ำหวานนะฮะซื้อบ้านหลังนี้มาปุ๊บ แล้วปัญหาบ้านลั่นนี่มันมาตอนไหนครับซื้อตั้งแต่เดือนไหนคะ
เมื่อทำสัญญาวันที่ 28 ธันวาค่ะ
65
65 ค่ะ
28 ธันวาคม 65
ค่ะ ย่างเข้ามาบ้านก็ดังเลย ตึมตึมตลอด ทุกชั่วโมงค่ะ
ทุกชั่วโมง
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คือค่ะมีปัญหาแบบนี้มานาน
อ๋อ แล้วเราได้ติดต่อเจ้าของโครงการทันทีเลยไหมฮะ
ก็ทันทีวันนั้นก็ติดต่อพี่ที่ว่าไปทำสัญญากันที่กรมที่ดิน คือชื่อเล่นแกชื่อพี่สา ก็แจ้งแกก็บอกว่าให้แจ้งหลังปีใหม่ เพราะมันใกล้วันหยุดยาวของเทศกาล
ค่ะ
แล้วเราก็ไปแจ้ง แล้วเขาก็บอกรอดำเนินการ แล้วก็มีเข้ามาดู แล้วก็มาถ่ายรูป แล้วก็นัดว่า เดี๋ยวจะมาดูให้นะครับ จะมาแก้ไขอาจจะเป็นจากหลังคา หายไป3 เดือนหนูก็เห็นไปแจ้งไปแจ้งตลอดก็หายไป3
ค่ะ
เดือน เอ๊ะยังไง พอไปแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าคนนั้นออกไปแล้ว
คนรับแจ้งลาออกไปแล้วแต่ปัญหาเรายังอยู่
ค่ะแล้วก็ ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ไปแจ้งบ่อยๆ จนอายอะค่ะ แล้วก็ครั้งที่2ไปแจ้งอีก เขาก็บอกเดี๋ยวเข้ามาดู แล้วก็ส่งโฟร์แมนมาดู แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็บอกเดี๋ยวผมดูให้ครับ
แล้วในที่สุดเขามีเจ้าหน้าที่มาซ่อมให้เราไหมฮะมาแก้ปัญหาไหมคะ
เดี๋ยวผมดูให้ เพิ่งจะมีล่าสุดเมื่อ3 วัน 4 วันเนี้ยค่ะ เพิ่งที่หนูไปขอใบแจ้งซ่อม
แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็มีมาซ่อมให้ก่อนไหมคะ
ก็มีครั้งหนึ่งที่มาตัดผนังฝ้าแล้วก็ปูนด้านบนนะคะ
แสดงว่าตั้งแต่ซื้อบ้าน 28 ธันวาคมนะคะพี่เกิดผลนะคะแล้วก็รวมถึงพี่ภัทรกรด้วย
ครับ
มีช่างมาซ่อมให้หนึ่งรอบ ประมาณสักเดือนไหนจำได้ไหมคะ
หลังน่าจะเป็นหลังช่วงมีนาลงไปอะค่ะ
มีนา 66 มาซ่อมให้หนึ่งรอบแต่ไม่หาย
ค่ะ
ก็ดังทุกชั่วโมงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
จนกระทั่ง
มีเสียงรบกวนจนจะเข้าปีหนึ่งแล้วนะคะ
ก็ยังดังอยู่
ก็มีผลกระทบกับน้องข้างบ้าน 187
เอาเป็นลักษณะบ้านทาวน์เฮาส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ติดกัน จะเป็น 2หลังเนี่ยที่จะมีผลกระทบที่สุด
อ๋อ
แต่สำหรับหนูบอบช้ำที่สุดคือ ตัดของหนูแล้วก็เจาะเสริมเหล็ก
ตรงคานอย่างนั้นเหรอคะ
ตรงหน้าประตูทางเข้าเลย
อ๋อ
แล้วไม่เคยเก็บงานให้มาครั้งนี้ก็บันไดอยู่ยังไงเลิกงานขี้ฝุ่นขี้อะไรก็คือ ตรงฝ้าก็ไม่มีอะไรมาลองจนเราได้แจ้งไปแล้วเพิ่งมาทำให้เรา
กำลังคิดอย่างนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะพี่ภัทรกรพี่เกิดผล
ครับ
ถ้าเป็นพวกเราเราซื้อบ้านใหม่ แล้วเข้ามาอยู่แล้วมีเสียงดังอะนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราให้ได้ยินเสียงด้วยนะทุกชั่วโมงเนี่ย โอ้อยู่ยังไงอะเนี่ยทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเคยได้รับแจ้งลักษณะบ้านลั่นอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ครับเคยมีปรากฏครั้งหนึ่งก็มาจากทางพี่ ONUMA ส่งมาแล้วครับเมื่อ
อืม
หลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็ ในหลักการเนี่ยผมเท่าที่ฟังก่อนเข้ารายการเนี่ยว่าเขายังไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรเลยเขาจะไปแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับ
ใช่ใช่
ก็เลยแนะนำไปว่าอย่างน้อยคุณต้องรู้สาเหตุก่อนนะครับแล้วก็ในแง่ของผู้ประกอบการที่ดีเองเนี่ยนะเวลารับเรื่องแจ้งปัญหาต่างๆเนี่ยคุณอย่าปล่อยให้ผู้บริโภคจะต้องมานั่งรอเป็นปีแบบนี้นะครับทันทีที่มีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยคุณต้องให้ผู้เชี่ยวชาญลงไปตรวจสอบเลยนะครับเพราะคุณไม่ได้ขายบ้านหลังนี้หลังเดียวแล้วก็เป็นโครงการใหญ่นะครับเป็นบริษัทมหาชนด้วยท่านควรที่จะต้องดูแลผู้บริโภคนะครับให้ดีนะครับถ้าเป็นปรากฏเป็นสื่อแล้วท่านไม่ไปแก้ไขเนี่ยความมีชื่อเสียงของท่านอาจจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ถูกลดทอนออกไปได้นะครับอันนี้ก็คือจะแนะนำให้ในแง่ของเรื่องการดูแลลูกค้าและผู้บริโภคนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ท่านจะต้องใส่ใจนะครับทันทีที่มีเรื่องไม่ใช่ปล่อยมาปีหนึ่งแล้วเพิ่งจะทราบว่า3วันก่อนหน้านี้ที่จะมารายการของทาง
คุณอรอุมา
ท่านอนุมาเนี่ยนะครับเพิ่งจะเข้าไปเริ่มซ่อมแล้วยังไม่ทราบปัญหาด้วยซ้ำไปนะครับ
อันนี้คือโดยหลักการที่ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเคยเจอปัญหาแล้วก็อยากฝากบอกผู้ประกอบการหมู่บ้านจัดสรรเขาที่ถามน้องน้ำหวานนะณวันนี้สิ่งที่น้ำหวานต้องการความช่วยเหลือน้ำหวานต้องการยังไง
ใช่ครับ ครับ
จะขอยกเลิกสัญญาค่ะเพราะว่าไม่มีความคือเหมือนเมื่อกี้น่ะพี่โทรไปเขาก็ตัดสายทิ้งไปเลยคือเขาไม่บอกสาเหตุ
ดิฉันคุยด้วยก่อนออกอากาศนะฮะโทรไปคุยกับเซลล์กับวิศวกร
ค่ะก็คือ เมื่อกี้ก็ตัดสายไปเลยแล้วก็คือเราไม่รู้ว่าเรากังวลไงว่าไม่รู้ว่าขนาดเราก้าวเข้าวันแรกเรียงขนาดนี้แล้วไอ้สัญญาบ้านเรา35ปี ข้างหน้ามันจะถล่มทับเราเมื่อไหร่แล้วเขาก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรเขายังให้คำตอบแล้วเจาะบ้านเรานู่นนี่นู่นนี่คือบ้านมือหนึ่งอะค่ะ
เข้าใจบ้านมือหนึ่ง
ครั้งแรกในชีวิตอะค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตบ้านหลังแรก
แล้วเป็นหนี้ธนาคารไม่ใช่น้อยๆบาท2บาทนะคะล้านกว่า1,563,000 บาทค่ะ
ต้องผ่อนทั้งหมดกี่ปี
35ปีค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม
ค่ะ
35 ปีที่เราต้องรับผิดชอบแล้วต้องอยู่กับเสียงดังทุกชั่วโมงพี่เกิดผลคะ
ค่ะ เป็นเวลา1 ปีค่ะ
ครับ
เราทำอะไรได้บ้างไหมฮะกับกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่น้ำหวานบอกอยากยกเลิกสัญญาได้เหรอคะ
ที่จริงแล้วการซื้อบ้านการอยู่บ้านเนี่ยหลักมันมีอยู่2ประการใช่ไหมครับหนึ่งต้องปลอดภัยและปลอดภัยมั่นคงแล้วก็สงบสุขจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ทีนี้ถ้าอยู่อย่างไม่สงบสุขอยู่อย่างไม่ปลอดภัยเนี่ยเราอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว โครงสร้างของบ้านเนี่ยมันต้องมีความมั่นคงในทางกฎหมายแล้วต้องให้รับประกันอย่างน้อย5ปีด้วย
อ่าใช่ใช่
นะครับ5 ปี ปัญหาก็คือว่าถ้าเราอยู่ไม่ได้ถ้าเป็นในคดีเก่าๆผมเนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกความเนี่ยย้ายออกไปก่อน ไปเช่าบ้านอยู่ครับเก็บค่าเช่าบ้านอยู่
เอาย้ายออกมาก่อน แล้วเราต้องจ่ายผ่อนบ้านเขาไหมฮะช่วงที่เราออกมา
ผ่อนก็ต้องผ่อนแต่ว่าค่าเช่าบ้านเราก็ฟ้องเรียกเอาจากบริษัท
คืนได้
อันนี้เขาไม่เสนอให้หนูเลยเขามีแค่ขนาดหนูบอกว่าแฟนเข้ากะดึกนะคะ
อีกทีหนึ่งครับ
เขาก็เฉยเขาบอกผมรู้แล้วพี่ต้องการอะไร เขาพูดแค่นี้
ถ้าเราอยู่ไม่ได้อันนี้พูดถึงถ้าเราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องไปพักอาศัยอยู่ที่อื่นที่เรารู้สึกปลอดภัยและสงบได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วค่าเสียหายทุกอย่างเนี่ยทางบริษัทบ้านจะต้องรับผิดชอบเพราะเราให้เขาเข้ามาแก้แล้วเขาไม่เข้ามาแก้
ค่ะ
เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้ไปก่อน
อือฮึพี่เกิดผลกันแล้วถ้าเกิดทางโครงการเขาบอกว่าเนี่ยผมจะแก้จนกว่าคุณจะพอใจก็ได้อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็ ต้องมีถ้า ใช้คำว่าจนกว่าจะพอใจ คุณต้องมีรับประกันและมีระยะเวลาด้วย
อ่า
ไม่ใช่จนกว่าจะพอใจชาติอีกชาติหนึ่งยังไม่พอใจก็ต้องแก้กันไปเรื่อยเหรอ
ค่ะ อืม
บ้านหนูก็พรุนถล่มวันไหนไม่รู้
มันต้องมีกำหนดระยะเวลา ใช่ไหมครับคือ
ค่ะ
ต้องกำหนดระยะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าการกำหนดระยะเวลาในการแก้ไขของเขามันนานเกินไปเนี่ย สิ่งสำคัญเจ้าของบ้านหรือผู้ซื้อ ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่รวดเร็วไม่งั้นเสียเปรียบนะ
อืม
เช่น ผ่านไปหา5 ปี 6 ปีแล้วบอกอยากเลิกสัญญาอันนี้ศาลเขาไม่เอานะครับ
อ๋อ
แล้วถ้าคุณเดือดร้อนจริงคุณต้องรีบบอกเลิกสัญญาสิไม่ใช่คุณผ่านไปตั้ง 4-5 ปีอยู่จนเบื่อแล้วคุณบอกว่า ไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ดีไม่ปลอดภัยไม่เป็นไปตามข้อตกลงคุณต้องรีบขอเลิกสัญญาตั้งแต่1
งั้น ค่ะ
ถึง 2 1 หรือ 2 ปีแรก
ก็คือช่วงนี้ก็ยังเหมาะอยู่ถ้าหากอยู่ไม่ได้จริงๆก็ยังสามารถบอกเลิกสัญญาได้
ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าคุณบอกว่า อยู่มาตั้ง5 ปี 6 ปีแล้วอยู่ไม่ได้อันเนี้ยมัน
ไม่ค่อยน่าเชื่อว่าจะอยู่ไม่ได้อืมค่ะ
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือละนะครับถ้าทำอะไรต้องทำให้มันแบบชัดเจนรวดเร็วครับ
เรามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ตอนนี้
แต่มันก็ต้อง
พิสูจน์
ได้ข้อความชัดเจนก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรไม่ใช่แค่ความรู้สึกเรารำคาญ
อือฮึ
หรือแค่เสียงที่เราได้ยินแล้วเรารำคาญถ้าเรามีความรู้สึกว่า มันเกิดจากโครงสร้างของ บ้านไม่ดีเราก็ต้องมีหน่วยงานกลางหรือคนกลางเข้ามาตรวจสอบก่อน
ค่ะ อ่า
เช่นสภาวิศวกรเข้ามาตรวจสอบออกหนังสือรับรองให้ว่าเนื่องจากโครงสร้างมันผิดรูปแบบ และโครงสร้างมันผิดเท่ากับเขาส่งมอบทรัพย์สินนั้น
อืม
ให้เราไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรับทรัพย์สินที่มันไม่ถูกต้อง แต่มันก็ต้องมีบุคคลที่เป็นคนกลางมาตรวจสอบให้เราด้วย
ก็คือให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยมีบุคคลที่น่าเชื่อถือมาตรวจสอบคราวนี้ในส่วนของสภาองค์กรของผู้บริโภคเวลามีพี่น้องประชาชนร้องเรียนนะอย่างน้องน้ำหวานเขาร้องมารายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของททบ
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
5เราประสานต่อทางสภาองค์กรของผู้บริโภคสภาต้องทำยังไงคะ
โดยปกติเวลามีผู้ร้องเรียนในกรณีต่างๆนะครับว่าร้องเรียนเกิดจากผู้ประกอบการนะครับหลักการก็คือเราต้องสอบข้อเท็จจริงจากทางผู้ประกอบการนะครับว่ามันมีเหตุแบบนี้นะครับก็ทำหนังสือไปแล้วก็ให้เขาชี้แจงมาว่าเขาจะดำเนินการเยียวยาให้กับผู้บริโภคอย่างไรถ้าเกิดบนข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามผู้ร้องเรียนนะครับคือหลักการเนี่ยเราต้องหาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมแนวทางการแก้ปัญหาของคุณเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่สภาดำเนินการในส่วนของเรื่องหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเจาะลึกไปถึงตั้งแต่ขอใบอนุญาตจัดสรรเลยนะครับว่าคุณขอใบอนุญาตจัดสรรวัสดุในแง่ของเรื่องที่คุณตอนยื่นคุณ
ค่ะอ๋อ
กำหนดมาตรฐานไว้อย่างไรนะครับก็จะเข้าหลักในส่วนทางทนายเกิดแนะนำแหละครับว่าถ้าคุณมีสัญญาว่าคุณจะต้องสร้างโครงสร้างแบบไหนนะครับเหล็กต้องเป็นขนาดกี่หุนกี่มิลแล้วคุณผิดแปลกจากในส่วนของการส่งมอบแบบนี้ฮะมันถือว่าเป็นเหตุที่ผู้บริโภคสามารถจะขอยกเลิกสัญญาในแง่ของกรณีผิดสัญญาได้ผมยกตัวอย่างในกรณีอย่างท่อน้ำประปาที่ท่อระบายน้ำฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ สร้างตามแบบตามมาตรฐานไหม
ตามแบบไหมนะแล้วเวลาที่เราจะต้องไปสร้างอำนาจต่อรองเพื่อจะไปกดดันผู้ประกอบธุรกิจที่จะต้องมาแก้ไขให้ผู้บริโภคแบบนี้เราก็ยึดถือหลักการลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วใช้ระยะเวลานานไหมคะหลังจากที่พี่น้องประชาชนแจ้งไปที่สภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะในการดำเนินการ
ครับโดยปกติทันทีที่เราได้รับเรื่องนะครับแล้วก็สอบถามทางผู้ประกอบธุรกิจไปนะครับฝ่ายกฎหมายของเราเนี่ยก็จะทำหนังสือไปถึงผู้ประกอบธุรกิจนะครับให้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็เชิญมาประชุมไกล่เกลี่ยหาทางร่วมกันนะครับก็ภายใน15
ค่ะ ค่ะ
วันในการกรอบที่เราจะให้ทางนู้นเขาตอบกลับมานะครับเขาอาจจะขอผ่อนผันในกรอบก็คือระยะปาไม่เกิน30 วันนะครับ
30 วันเนี่ยเราคุยกัน1 มกราคมก็คือสิ้นเดือนมกราคมก็น่าจะพอมีความคืบหน้าบ้าง
แน่นอนครับ
ค่ะเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะท่านทนายเกิดผลนะเรามีสายของอาจารย์ธเนศวีรศิรินะฮะอาจารย์ธเนศเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ในสายเดี๋ยวไปพูดคุยกับเราเลยนะฮะอยู่ในซูมนะฮะอาจารย์ธเนศคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ธเนศคะกรณีของคุณน้ำหวานที่บอกว่ามีปัญหาบ้านลั่นนะฮะเขาซื้อบ้านมาตั้งแต่24ขออภัย28 ธันวาคม
ครับ
2565 นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้บ้านมีเสียงดังทุกวันวันละหลายรอบนะฮะ
ครับ ครับ
ยังหาสาเหตุไม่เจอในส่วนของฝ่ายวิศวกรของทางโครงการเนี่ยนะฮะอาจารย์พอบอกได้ไหมคะว่าปัญหาบ้านลั่นเนี่ยนะฮะ มาจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
คือเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องขอถามก่อนว่าห้องนี้เป็นทาวน์เฮาส์ห้องริมหรือเปล่าฮะ
ทาวน์เฮาส์ห้องริมไหม
ริมสุดไหม
หลังที่สองค่ะ
เป็นทาวน์เฮาส์หลังที่2 ค่ะห้องที่2ค่ะ
เอาหลังที่สองถัดมา โอเค ครับผมห้องข้างๆมีเสียงลั่นไหมครับ
มีค่ะเป็นระหว่า
มีค่ะ
โอเค
งรอยกั้นด้วยกัน
เสียงที่ลั่นเนี่ยได้ยินจากข้างบนหรือจากข้างล่างครับ
ระหว่างรอยกั้น
มันจะได้ยินทั้งจากข้างบนแล้วก็จากตัวผนังปูนนะคะ
จากข้างบนและผนังปูน
ขณะที่ครับขณะที่มีเสียงลั่นเนี่ยตัวอาคารสั่นด้วยไหมครับ
ตัวอาคารไม่สั่นค่ะ
ก็โอเคมีรอยแตกร้าวที่ผนังอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีค่ะ
โอ้โห มีรอยแตกร้าวที่ผนังอยู่ค่ะอาจารย์
มีไหมฮะ อ๋อครับคืออย่างนี้ครับเรื่องพวกนี้เนี่ย อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุผมยกตัวอย่างนะครับเกิดขึ้นจากหลังคาที่เหล็กเนี่ยมาต่อกันแล้วเวลาเขาเจอความร้อนเขาขยายและตรงนั้นเนี่ยมีเหล็กเยอะมันก็ทำให้ดันหัวเสาขยับอย่างนี้เป็นต้นอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างหนึ่งหรืออาจจะเกิดจากการขยับของตัวโครงสร้างในส่วนอื่น ซึ่งตรงส่วนต่างๆเหล่านี้ถ้าได้มีการเข้าไปตรวจก็สามารถบอกได้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นจากอย่างนี้แล้วผมพูดในเชิงของวิศวกรรมนะครับว่า
มัน ค่ะ
ส่วนใหญ่เราต้องให้เจอสาเหตุที่แท้จริงก่อน
อืม
แล้วจึงจะทำการแก้ไข ไม่ใช่แก้ไขไม่ได้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าจะแก้ไขนั้นต้องให้รู้ก่อนว่า
สาเหตุ
เกิดจากอะไรแน่นอนไอ้ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยฮะคือเคยมีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆแบบนี้เสียงลั่นแล้วก็ลั่นมาอยู่2 ปีมั้ง
โอ้โห
นะครับแล้วฮะลั่นมาอยู่2
ค่ะ
ปีทุกเย็นของเขาจะเป็นทุกเย็น
อันนี้ทุกชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วปรากฏว่า
<chuckles> อันนี้ทุกชั่วโมง
อาจารย์
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอเข้าไปดูจริงๆเราเปิดฝ้าขึ้นไปดูโอ้โหเหล็กเยอะเลยจริงๆไม่ใช่ว่าเขาวางเหล็กผิดเพียงแต่ว่าการยึด ที่หัวเสาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการยึดแน่นเขาเรียกยึดแน่นที่เราเรียกว่า fix นะครับเป็น fix joint อ่ะเนี่ยฮะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้พอกลางวันไปเจอแสงแดดปั๊บเนี่ยมักจะเกิดตอนกลางวันด้วย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับพอตอนใกล้ๆจะเย็นปั๊บอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยมันก็จะระหว่างกลางวันกลางคืนมันก็จะเกิดการยืดหดตัวที่ไม่เท่ากันมีเสียงลั่นได้แต่ถ้าเกิดขึ้นจากฐานรากลั่นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ
แต่มันจะแตกร้าวคนละแบบเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ต้องให้วิศวกรเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้ววิศวกรเข้าไปดูจะได้บอกสาเหตุว่าแก้ไขยังไงอันนี้ผมพูดในเชิงแก้ไขนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนเรื่องของการที่จะมีข้อพิพาทอะไรกันนั้นเราคงไม่ได้เข้าไปเกี่ยว
อืมค่ะอาจารย์คะโดยบ้านของน้องเขาเนี่ยนะฮะทาวน์เฮาส์หลังนี้อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีถ้าหากว่าในการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยทางสภาองค์กรของผู้บริโภคยินดีที่จะเข้าไปช่วยนะหากเราจะขอความช่วยเหลือไปที่ทาง
นะครับ ครับผม อ๋อ ครับผม วิศวกรรมสถานนะครับ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อขอผู้เชี่ยวชาญไปลงพื้นที่เป็นคนกลางนะฮะเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม เป็นไปได้ครับเป็นกลางนี่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี้เราคงไม่ได้รับ
อืม อ๋อ
แต่ว่าในแง่ของวิศวกรรมสถานเราจะเป็นคนกลางเพื่อบอกว่าเกิดอะไรและแก้ยังไงส่วนท่านจะไปตกลงความเสียหายอะไรกันก็เป็นเรื่องของท่าน
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ว่าเรามีวิศวกรอาสาที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องแต่ละเฉพาะทางเนี่ยยินดีให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะพี่ภัทรกรคะถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวทางสภาองค์กรของผู้บริโภคจะประสานไปที่ปรึกษาของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ย
ได้เลยครับทำไปที่วิศวกรรมสถาน
สภาก็จะดำเนินการนัดผู้ประกอบการแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ประสานทางวิศวกรรมสถานได้นะครับแล้วก็ถ้าลงไปพื้นที่ที่จะไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ครับครับทำหนังสือเรียนนายกวิศวกรรมสถานได้เลยนะครับครับผม
เห็น โอ้ ดีค่ะคือเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าจะพูดคุยกันได้นะฮะคลี่คลายกันได้นะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ
ต้องเป็นกลางนะทางโครงการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงรายละเอียด
ครับ
ครับ
ต่างๆว่าเป็นเพราะอะไรยังไง
ครับ
นะน้องน้ำหวานเองก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะเพราะเป็นผู้เสียหายเดือดร้อนอยู่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวในเรื่องนี้นะฮะทางรายการประสานอาจารย์ธเนศอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ขา
ครับได้ครับยินดีครับผม
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณตุ๊ก
ค่ะ ค่ะแอบถามต่อนนิดหนึ่งพี่เกิดผลคะนี่คือสิ่งที่เราต้องการแก้ปัญหานะฮะ ไม่ได้โลภนะแต่เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้ว1 ปีกว่าที่รำคาญกันมากลัวกันมาเนี่ยน้องเขา ขอความช่วยเหลืออะไรจากโครงการเป็นการเยียวยาได้บ้างไหมพี่เกิดผลควรไหมฮะ
จริงๆผมว่าทางโครงการควรจะมีการแสดงสปิริตแสดงน้ำใจมากกว่านี้นะครับ นอกจากการดูแลรักษาซ่อมบำรุง มันก็ควรจะมีเรื่องของการแบบแสดงความรับผิดชอบอะไรที่มันมากกว่านี้ อาจจะปรับเปลี่ยนไปเป็นของลดค่าส่วนกลางอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันซึ่งมัน น่าจะเยียวยาได้
ค่ะ
นะครับน่าจะเยียวยาได้
ครับก็
ค่ะเชิญ
ถ้าหลักกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาเพราะว่าอยู่มาปีหนึ่งคุณไม่ได้ซ่อมให้คืนสู่สภาพที่เขาจะอาศัยอยู่อย่างเงี้ยหลักการของการคุ้มครองผู้บริโภคมันมีหลักการเยียวยาอยู่แล้วและจากการถูกละเมิดสิทธิผู้บริโภคอยู่แล้วครับครับมันเป็นตามกฎหมายของการคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะน้องน้ำหวานครับหลังจากที่น้ำหวานแจ้งเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราอะนะเห็นแนวทางของการที่จะแก้ปัญหาให้น้ำหวานต่อไปน้ำหวานอยากได้รับการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยอยากถามพี่เกิดผลหรือว่าทางพี่ภัทรกรเพิ่มเติมยังไงไหมฮะเชิญค่ะ
ก็ข้อสงสัยคือว่า วิศวะเข้ามาคุยกับหนูเมื่อวานตอนบ่าย 3เขาบอกว่าขอโอกาสอีกสัก 3-4 วัน เขาจะทำให้จบเสียงแต่ผมมั่นใจว่าเสียงเงียบแน่ ครั้งแรกเขาเจาะที่ด้านหน้าของหนูแล้วเขาบอกจะเงียบแต่มันไม่เงียบ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจะแก้จนกว่าจะหายหนูก็เลยอยากจะถามเขาข้อสงสัยคือว่า แล้วถ้ามันไม่หายคุณจะเจาะบ้านเราจะทำบ้านเราจนกว่าจะหายแล้วถ้ามันไม่หายแล้วคุณรับประกันได้ไหมว่าโครงสร้างของคุณมันมั่นคงไหมถ้าคุณมั่นคงแต่ที่แรก แล้วทำไมคุณต้องมาเจาะเสริมตัวเหล็กตัวนั้นตัวนี้ให้เรา แล้วที่แรกทำไมคุณไม่ทำให้พอก่อนคุณจะขายบ้านให้ผู้อาศัยคือเรา
เข้าใจในสิ่งที่น้ำหวานคาใจตรงนี้เนี่ยถามทางพี่ภัทรกรถ้าลงพื้นที่วันเจรจาคุยกันเนี่ย
ครับ ครับ
จะนำเรื่องนี้ไปคุยกันยังไงครับพี่
ก็หลักการก็ หนึ่งเมื่อกี้ทาง อาจารย์ธเนศก็พูดอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องไปหาสาเหตุก่อนเนาะอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นว่าถ้าโอเคมันเกิดจากการ
อาจารย์ธเนศ ค่ะ
คำแนะนำของอาจารย์เนี่ยเราก็โอเคปัญหามันจะดูง่ายแต่ถ้ามันเกิดจากโครงสร้างเนี่ยแหละเราสามารถที่จะดำเนินการที่เขาจะต้องให้คำมั่นกับเราว่าหลังจากนี้คุณจะต้องดำเนินการอย่างไรแล้วถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้เรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้นะครับในลักษณะที่ในการประนีประนอมแล้วก็ไกล่เกลี่ยนะครับ
คือจุดตรงนี้คือหนูอยากให้เขาออกมาแสดงว่าเขาเต็มที่ที่จะช่วยน้องนะผมจะแก้ไขให้แต่อันนี้เราแจ้งไปเขาก็แค่มาถ่ายรูปการที่หนูมาขอร้องสื่อหรือว่ามาอะไรเงี้ยคือ หนูอะแจ้งมาเกือบปีแล้วแต่เขาก็บอกว่าอยู่ในระบบ
เห็นใจ
ครับ
แดงแล้วนะคะอยู่ในระบบแดงแล้วค่ะแจ้งซ่อมแล้วแต่นี่เห็นเราเมินเฉยเขาก็เฉยอะค่ะแล้วทีนี้เราอยู่ทุกวันนะคะพี่ลองนึกภาพพี่อยู่ทุกวันแล้วได้ยินเสียงลั่นทุกชั่วโมง
ครับ เข้าใจครับ
เข้าใจ
คือเราก็ไม่ไหวอะค่ะพี่ใช่ค่ะ
ก็เสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพอนามัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มาร้องกับพี่ ONUMA แล้วไม่ต้องห่วงฮะรับรองว่าเรื่องเดินการแก้ไขอย่างรวดเร็วแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทางโครงการทางหน่วยงานที่เขาเหมือนตอนที่ว่าเขาจะขายให้เราเงี้ย เราอยากได้บ้านเต็มร้อยเรารู้ว่าเขาก็เต็มที่กับทั้งเซลล์ทั้งอะไรแต่ถามว่า เราก็อยากได้บ้านหลังแรกของเราอยู่สงบสุขเหมือนคนอื่นทำไมหลังอื่นไม่โดนทำไมเราต้องเป็นคนซวยที่มาโดนแบบนี้ใช่ค่ะ
โอ้เอาละเดี๋ยวพี่ล้างสวยให้
ครับ
ค่ะ
<laughs> นะทุกปัญหามีทางออกนะฮะเดี๋ยวเราจะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับน้ำหวานนะฮะเรื่องนี้นะท่านผู้ชมเรานัดหมายกันเลยสิ้นเดือนมกราคมนะฮะท่านมาดูสนามเป้าบรรเทาทุกข์ททบ5คำตอบจะต้องมีแน่นอนนะฮะก็ฝากทั้งในส่วนของพี่ภัทรกรสภาองค์กรของผู้บริโภคนะฮะแล้วก็ทางพี่เกิดผลนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็จะอยู่กับเราด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือหนูขอฝากด้วยนะคะว่าไม่ใช่เป็นเฉพาะหลังของหนูคือน้องข้างบ้านก็เจอผลกระทบพร้อมกัน
แต่ค่ะ แล้วในหมู่บ้านนี่มีหลังอื่นโดนอย่างนี้ไหมฮะ
ก็หนูได้ยินเสียงหลังบ้านของน้องเขาอะดังเป็นกรณีเหมือนหนูแต่หนูบอกเขาแล้วแต่เขากำลังจะเหมือนกับว่าจะขายอะแต่ว่าก็ยังมีเสียงดังมาถึงพวกบ้านพวกหนู
ถ้า อ๋อ ไม่เป็นไรถ้าเช่นนั้นก็ฝากพิจารณากรกำชับทางโครงการนะว่า
ครับ ยินดีครับ
ถ้าเขาไม่อยากมาประชุมกับเราอีก <laughs> ถ้าไม่อยากมาเจรจากันอีกก็ทำให้ดีทุกหลังก่อนขายแล้วกันนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้นะท่านผู้ชมครับสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานะฮะเราก็พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือด้านข้อกฎหมายนะพี่เกิดผลนะ
ครับ
ครับ
ปรึกษากฎหมายด้านไหนเรื่องไหนได้บ้างครับพี่เกิดผลในรายการของเรา
ปัญหากฎหมายพวกเราคุยกันได้ทุกเรื่องครับ
เรื่องครอบครัวได้ไหมคะ
ได้ครับ
มรดก
ได้ครับ
หนี้สิน
ได้
นะฮะแล้วก็จำนำรถ
ได้หมดครับ
นะโครงการต่างๆยืมเงินพี่เกิดผล
ได้ครับ ไม่ได้ครับ
นึกว่าได้ทุกเรื่องนะฮะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะความทุกข์มีนะฮะแต่เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาคลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้วันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากนะฮะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะคะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาช่วยเหลือกันต่อในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ กระทรวงแรงงานผลักดันมาตรา 40 เชิญชวนผู้ประกอบอาชีพอิสระทั้งเกษตรกรแม่ค้าฟรีแลนซ์เป็นสมาชิกเพื่อสร้างหลักประกันชีวิตยั่งยืน ผู้ประกันตนมาตรา 40 คือผู้ประกันตนโดยสมัครใจแรงงานนอกระบบหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระเช่นพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถรับจ้างเกษตรกรที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 65 ปีบริบูรณ์โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ประกอบอาชีพอิสระซึ่งถือเป็นแรงงานสำคัญในระบบเศรษฐกิจของประเทศให้สามารถเข้าถึงสิทธิความคุ้มครองสูงสุด 5 กรณีได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยรับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีตายได้รับเงินค่าทำศพกรณีชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลและกรณีสงเคราะห์บุตรได้รับเงินรายเดือนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มแรงงานอิสระให้ดียิ่งขึ้นซึ่งสอดคล้องกับนโยบายหลักของกระทรวงแรงงานการสร้างรากฐานเศรษฐกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการคุ้มครองแรงงาน
มาตรา 33 มาตรา 39 เราเป็นผู้ประกันตนเรามีค่ารักษาพยาบาล แต่ในมาตรา 40 เราไม่มีค่ารักษาพยาบาล แต่เมื่อเราป่วยหรือทุพพลภาพตรงนั้น ก็ การเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เราก็จะมีเงินดูแลเป็นรายเดือน ในเมื่อประเทศไทยเรามีบัตรทอง และตอนนี้รัฐบาลโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ก็จะอัปเกรดบัตรทองให้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณรักษาพยาบาลในส่วนของบัตรทอง ถ้าเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นอกเหนือจาก การที่ ไปรักษาพยาบาล ในฐานะที่สมมติว่าคุณจะเจ็บป่วยคัดทุพพลภาพหรือไม่สามารถทำงานได้ ทางสำนักประกันสังคม เราก็สามารถไปดูแลต่อจาก บัตรทองได้ นี่คือส่วนที่จะเป็นการต่อยอดและเป็นการบูรณาการใน สำหรับกระทรวง สาธารณสุขและกระทรวงแรงงานของเราครับ
ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อน หรือต้องการความช่วยเหลือ แจ้งมาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ และช่องทางออนไลน์ สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้ว ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ